มันขี่มอไซค์ไม่ได้
ทำไมอ่ะ นี่ไง
เพราะเมื่อกี้ฉันขี่ไม่ได้ฉันนั่งไม่ได้
เหรอ
ใช่
เกาะดีๆนะรถฉันมันแรง
โอเคมันแรงมากเลยเหรอ
ใช่ มันยกล้อได้เลยนะ
ว้ายยกล้อหัวคว่ำไปเลยใช่ไหม
ใช่ ยกล้อหงายท้องเลยอะสิ เอ
<laughs>
อ แวะเอารถไปเปลี่ยนสีก่อนดีกว่า
ฉันฉันไม่เอาอ่ะฉันชอบสีแดง
เธอชอบสีแดงเหรอ
ใช่
งั้นไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ ไปเลย
เธอ
อะไรเหรอ
ที่นี้มันคืออะไรอ่ะ เดี๋ยวค่อยไปอย่าไปดูฟาร์มก่อน
ไปเที่ยวที่ฟาร์มก่อน
เดี๋ยวค่อยมาดู
ใช่ ถึงแล้วยังอ่ะเพื่อน
ถึงแล้วนี่ไง
ว้าวถึงแล้ว
เพื่อนเพื่อน
ลงมาสิเธอ รออะไรอ่ะ
เพื่อน เพื่อนฉันเห็นทะเลนั่นน่ะ
โอ้โห ทะเลสวยมากเลย เดี๋ยวเราไปกินหมูกระทะแล้วเราไปดูสัตว์เลี้ยงที่ฟาร์มแล้วเราก็มาเที่ยวทะเลกันเถอะ
ฉันขอกินอันนี้
ว้าว
ฉันขอกินสเต็ก
อร่อยนะเนี่ยเธอ เราจะกินหมดเหรอเนี่ยทำไมสั่งมาเยอะจังเลย
เพื่อนเอาหมูเพื่อนเอาหมูไปหนึ่ง
ไหนอ่ะ
หมูเอาไปสิ
โอเค แต่เธอสั่งมาเยอะขนาดนี้เธอจะกินหมดเหรอ
ก็เธอเธอเป็นคนกินไม่ใช่เหรอฉัน ฉันฉันเป็นคนกินเธอเลี้ยงได้ไหมล่ะ
ได้ แต่เธอจะกินหมดไหมล่ะ
หมด
มันเยอะนะ
เนี่ยหมดแล้ว
โอ้โห เธอกินไวจังเลยอ่ะ
กินไหวแล้วฉันจะ
โถ่เอ้ย ฉันยังไม่อิ่มเลยเธอรีบจูงฉันออกมาเนี่ย
เพื่อน
อะไรเหรอ
ฉันฉันอันนั้นที่ฟาร์มอันนั้นที่ฟาร์มไงเพื่อนหมู
ว้าว ทำไมหมูมันตัวใหญ่จังเลยอะ
เพื่อนมาดูนี่หมูตัวเล็ก
อู้ลูกหมูตัวเล็กก็มีน่ารักจังเลย
ฉันขออุ้มไปหาแม่มันก่อน
นี่ไงแม่มันอยู่เนี่ยตัวเบลเลอร์เลย
ไม่ใช่อย่าหาไปแม่มันแม่มันอยู่นู่นนู่น
ตรงไหนอ๋อ
นี่
แม่มันอยู่ตรงนี้เหรอ แล้วตรงนั้นอะไรอ่ะ พ่อมันเหรอ
พ่อมันกินหญ้าอยู่ให้ให้มันกินอยู่ตรงนี้ให้มันกินกับแม่มัน
แล้วเธออุ้มหมูตัวใหญ่ได้ไหมอ่ะ
หมูตัวใหญ่เลย
แม่มันอ่ะ
อุ้มไม่ได้ตัวใหญ่เกิน
เนี่ย เธออุ้มไหวไหม
อุ้มไหว
เฮ้ย เธออุ้มได้ยังไงอ่ะ มันตัวใหญ่นะ
ฉันอุ้มได้
โอ้ มันหนักมากเลยนะเธอ
ฉันฉันฉันไม่เห็นหนักเลย
อ่ะ อ่ะอ่ะฉันเชื่อเธอแล้ว ฉันเชื่อเธอแล้วว่าเธออุ้มได้ปล่อยเลย
ฉันฉันอุ้มได้ตัวฉันอุ้มได้ทุกตัวแหละ
แล้ววัวตัวใหญ่ล่ะ
วัวตัวใหญ่เหรอ
ใช่ เธออุ้มได้เหรอ
อุ้มได้ดิ
มันตัวหนักมากเลยนะ
ว้าย
อุ้ย วัวตัวใหญ่เธอก็อุ้มได้เหรอเนี่ย
อุ้มได้สิ
ทำไมเธอแรงเยอะขนาดนี้
ฉันมีแรงอยู่แล้ว
โอ้โห ฉันยกไม่ไหวแล้วเนี่ย มันตัวใหญ่มากเลย
ฉันเธอเธอลองอุ้มดูก่อนเดี๋ยวฉันเดี๋ยวฉันให้พลังเธอไป ฟิวฉันให้พลังแล้วดูอุ้มดิ
ฉันจะลองอุ้มดูนี่ไงเธอให้พลังฉันมาแล้วฉันเลยอุ้มได้
เธอลองไปอุ้มหมูสิหมูตัวใหญ่อะหมูแม่มันอะ
ไหนอะ
นี่ไง
มาเดี๋ยวฉันจะลองอุ้มหมูตัวใหญ่ดู
อุ้มดิ
เออนี่เจ้าหมูมาฉันอุ้มซะโดยดีโอ้โหฉันอุ้มได้ยังไงเนี่ย
เธอเอาเธอดูนะฉันอุ้มฉันอุ้มสัตว์ฉันอุ้มฉันอุ้มฉันอุ้มหมูพ่อมันด้วยด้วยนะ
อุ้มพ่อหมูได้ด้วยเหรอ
มาดูมาดูเธอพลังเธอไม่มีแล้วใช่ไหม
ใช่ โอ้โห พ่อหมูตัวใหญ่เธอก็อุ้มได้เหรอเนี่ย
ฉันอุ้มได้ทุกตัว
มันหนักมากเลยนะเธอ
ไม่เห็นหนักเลย
ปล่อยลงเถอะ เดี๋ยวหลังเธอจะหักนะ
ฉันไม่หักหรอกฉันแข็งแรงจะตายเพราะว่าฉันกินนมทุกวัน
เหรอ
ฉันก็เลยมีพลัง
เธอกินนมกินผักเยอะใช่ไหม
ใช่
ก็เธอก็เลยแข็งแรงโอ้โหวัวตัวนี้ด้วย เธออุ้มได้ยังไงอ่ะเพื่อน
ก็ฉันกินผักกินกินนะกินที่ของที่มีประโยชน์ไง
เหรอ
ใช่ดู
ที่นี่มีแพะไหม
มีสิเดี๋ยวฉันหาไป มานี่
ไหนเหรอ
แพะนู่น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  นู่นนู่นแพะนู่น นั่นไงแพะ
อยู่ตรงไหนอ่ะอุ้ยมีไก่ด้วย
นี่ไง มีแพะ นี่
โอ้เจ้าแพะน้อยน่ารักจังเลย
เพื่อนดูสิขนฟูมาก
ใช่มันน่ารักมากเลยอะแพะตัวเนี้ย
ฉันฉากคุม
อุ้ยไก่มันให้เธออุ้มด้วยเหรอ
ใช่
ไก่มันจะวิ่งหนีเธอไม่ใช่เหรอ
มันไม่วิ่งหนีหรอกมันน่ารัก
โอ้ยทำไมมันน่ารักจังเลยอะ
สัตว์ทุกตัวน่ารักอยู่แล้ว เพื่อน
ที่นี่ที่ไหนเนี่ยไอ้ก้อนอะไรเนี่ยเธอ
ก้อนก้อนเนาะ ก้อนก้อนก้อนเอาไว้เตะคน
นั่นอะ เหรอ
เอาไว้เตะคนนิสัยไม่ดี
อ๋ออ๋อไม่ใช่ก้อนหญ้านี่ไงเขาไหมให้วัวกินเนี่ยหญ้าเขียวๆเนี่ย
อ๋อก้อนหญ้าเหรอ
ใช่
เพื่อนดูดูนี่นะ ฉันอุ้มบัวตัวหนึ่งได้ด้วย ตัวนั้นนะฉันอุ้มไปแล้วฉันขอลองตัวนี้มั่ง
เธอพลังเยอะจังเลยอ่ะโอ้โหทำไมเธอพลังเยอะอย่างนี้อุ้มวัวตั้งหลายตัวแล้วยังไม่เหนื่อยอีก
ฉันไม่เห็นเหนื่อยเลยฉันกินนมเบื่อ
โอ้ยเธอวิ่งได้ด้วยเหรอ
ใช่
โอ้โห
ฉันขอเอาไปเอาไปยกไปอยู่ตรงนี้ว่ามันแย่งกินกันมันทะเลาะกันทุกตัวเลย
เหรอ
ให้มันกินตรงนี้มั่งให้กินพื้นมั่ง
โอเคโอเค
เพื่อนฉันฉัน ฉัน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 ทะลุได้ด้วยนะหรือว่าฉันฉันพังไม่ได้ด้วยหรือว่าทะลุได้ด้วย
ทะลุไหนอ่ะ
ฉันฉันพังได้ด้วยนะ
เธอจะไปพังมันทำไมของเขา
ฉัน เพื่อนฉันพังได้ด้วยนะดูนะ ดูฉันนะฉันพังได้ด้วย
อย่าพังของเขาสิเพื่อน
นี่ไง
โอ้เธอจะไปพังของเขาทำไม
ฉันพังแล้วเธอเธอฉันพังได้ด้วยนะ
ฉันเห็นแล้วแต่เธอจะไปทำของเขาทำไมอ่ะ
ฉันมีพลังเยอะ
เราไปดูที่ทะเลกันดีกว่า
ที่ทะเลเหรอ
เนี่ยวิวสวยมากเลยอ่ะ
ฉันมีพลังเยอะ
รอฉันด้วยสิ
ฉันมีพลังเยอะฉันก็ต้องวิ่งไวอยู่แล้ว
เธอก็รอฉันด้วยโอ้ยกระโดดเลยเหรอ
ฉันพลังเยอะ
โอ้ยเธอพาฉันกระโดดสูงทำไมเนี่ย
ฉันพลังเยอะเธอพลังน้อยไง ฉันฉันเธอว่ายน้ำได้ไหม
ป่าเราลงไปว่ายน้ำกันสิ
ฉันฉันไม่ว่ายฉันไม่ได้ใส่ชุดว่ายน้ำ
เหรอ
ใช่ที่ใส่ชุดว่ายน้ำไหม
เราลงไปดูเมืองใต้น้ำกัน
ไม่ฉันว่ายไม่ได้เสื้อมันจะเปียก
เหรอ โอเคโอเค
เธอ
ยืน
ขนาดฉันยังอุ้มเธอได้อีก
อืมฉันตัวใหญ่เธอก็อุ้มได้เหรอเนี่ย
ก็ฉันอุ้มได้อะ ฉันอุ้มได้ก็นั่นแหละ
เธอมีพลังวิเศษเหรอเธอกินกินนมเยอะกินผักเยอะใช่ไหม
ใช่ เธอฉัน
เธอก็เลยมีพลัง
เธอฉันขี่ได้ด้วยนะดู
โอ้โหเธอขี่มอไซค์ด้วยเหรอ
ใช่ฉันขี่ได้
เท่จังเลย
ฉันขี่ได้อยู่แล้ว
ฉันไม่รู้มาก่อนเลยนะว่าเธอขี่มอไซค์เป็นน่ะ
เธอเธอ ฉันอยากจะฉันอยากไปดูบ้านหลังเนี้ยมันคืออะไรอ่ะ
ไปดูสิมัน
ต้องมันมีสามชั้นนะ
เหรอ
ใช่ ฉันขอไปดูชั้นชั้นหนึ่งชั้นแรกฉันขอไปดูชั้นแรก ฉันพกไฟฉายมาด้วยนี่
ที่นี่มันคืออะไรเหรอโฮมสเตย์เหรอ
เฮ้อ ฉันมีไฟมาด้วยผีมันกลัวไฟ ฉันเอาไฟฉายส่องแล้ว
โอ้โห
เฮ้ยห้องหนึ่งเป็นห้องสีเหลือง
ว้าวชั้นหนึ่งเป็นห้องสีเหลือง
ต่อไปต่อไปห้องที่สองก็ต้องเป็นห้องสีสีชมพู
ชั้นบนเหรอเนี่ย
ใช่นี่ไงห้องสี
โอ้ยมีชั้นสองมีห้องสีชมพูด้วยสวยจังเลยอะ
ห้องที่สามจะเป็นห้องสีฟ้า
ห้องที่สามเป็นห้องสีฟ้าเหรอ
อ่ะไม่เชื่อลองดูใช่ห้องสีฟ้าไหม
โอ้ยห้องสีฟ้าจริงๆด้วยอะโอ้ยแต่ห้องนี้ทำไมมันมีน้ำเต็มห้องเลยอะ
ก็น้ำมันเป็นสีฟ้า
สีฟ้าก็เลยเป็นน้ำมีน้ำเหรอ
ใช่
ลงได้ไหมอะ อุ้ยฉันตกน้ำเพื่อนช่วยด้วย
อืม
อ๋อมันเป็นสะพานเล็กๆเองอะฉันเดินพลาดตกว้าวจิบกาแฟด้วย
ฉันเป็นเป็นโคนเธอเป็นอะไรอ่ะเธอเป็นช็อกโกแลตเหรอ
ใช่
ฉันเป็นครีม
เหรอ
ใช่
อร่อยจริงๆเลยอะ
เออไม่เนี่ยมันเปิด
อุ้ยเธอจะลงไปทำไม
มา ฉันฉันขอลองดูเพื่อนเล่นน้ำไหม
ป่ะเล่นน้ำกันก็ได้ป่ะ โอ้
เพื่อนตาสีอะไรน่ะ
ไหน
เนี่ยตาเธอสีอะไรอ่ะ
สีฟ้าไง
ตาฉันสีอะไร
สีชมพูไง
สีม่วง
อ้าวเธอทำตาสีม่วงเหรอ
ใช่ตามันเหมือนว่าสีชมพูม่วงนั่นแหละมันเข้มเหมือนกันนั่นแหละ
เหรอ
มันเรียกว่าสีชมพูม่วง
ปากลับบ้านกันเถอะ
เพื่อนดูนี่
อะไร
เนี่ยมันเปิดมันมีแอร์ด้วยนะ
ไหนอะ
มีแอร์แต่ฉันไม่บอกฉันไม่ให้ดูหรอก
เหรอ
เธอฉันมีบ้านหัวใจด้วยด้วยมีบ้าน
บ้านหัวใจที่ไหนอีก
เดี๋ยวฉันพาไปดู บ้านหัวใจเป็นไง เดี๋ยวมาปิดตาก่อน
โอเค
ปิดตาไว้
นี่ไงถึงบ้านหัวใจแล้ว
ปิดตาก่อนอย่าเพิ่งดู เปิดได้
ว้าวบ้านหัวใจ
บ้านหัวใจ ฉันฉันบ้านอันนี้บ้านบ้านฉันอันนี้บ้านแม่ฉันเอง
เหรอ
ใช่
สวยมากเลยเป็นรูปหัวใจด้วยบ้านแม่ของเธอเหรอเนี่ย
ใช่ โอ้ยประตูมันปิดปั๊บเลย
เออพอเราขึ้นมาปุ๊บประตูมันปิดไม่ให้คนอื่นเข้ามาในบ้านหลังนี้ได้ใช่ไหม
ใช่เพราะว่าโจร โจรโจรมันจะมาบ้านแม่ฉัน
โจรมันจะเข้ามาบ้านใช่ไหม
ใช่มันจะมาปล้น
อ่ะนั่งก่อน
เธอ
นั่งชมวิวตรงนู้นสิสวยมากเลยเห็นไหม
ว้า ยมีมีอันนั้นด้วย นะฉันมีอะไรให้ดูนะ
อะไรเหรอ
เดี๋ยวปิดตาก่อน ปิดตาก่อนนะ
โอเค
อือ ตาสิ
ปิดตาอยู่นี่ไง
ปิดตา ปิดตาก่อนปิดตาปิดตาเยอะตายืน ปิดตา
ว้าวสวยจังเลยที่นี่ที่ไหนเหรอ
ฉันไม่รู้เหมือนกัน
เหรอโอ้ยมันสวยมากเลยอะ
เธอ
เธอรู้ได้ยังไงว่าที่นี่มันมีอะ
เธอเล่นซ่อนแอบไหม
ไม่เอาอะ
ฉันอยากเล่นน่ะ
อ่าอ่าอ่า
เธอเป็นเป็นเธอเป็นคนหาฉันเป็นคนซ่อนเธอซ่อนอย่างเงี้ย
หนึ
พูดสู่งก่อน
ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดโอเคเจ็ดครั้งพอแล้ว ฉันจะหาแล้วนะไหนนะ อยู่ตรงไหนนะ
เอ๊ะทำไมทำไมอันนั้นมันปิดน่ะหน้าลมมันจะแรงมั้ง
ลองเดินไปดูสิ
ทางลนคือข้างบนดิ
ข้างบนจะมีหรือไม่น่าจะมีหรอก
น่าจะไม่มีนะ
อืม ต้องไปดูในเต็นท์น่ะ
ไปดูในเต็นท์หนึ่งค่ะที่เขาเปิดมาเอ้า
ไม่มีอ่ะ
ไม่มี น่าจะไม่มีนะ
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีอ่ะ
อยู่ตรงไหนนะ หาไม่เจอเลย
ไม่เห็นมี ตู้สุดท้ายแล้วน่าจะเจอจ้าเอเอ้า
ไม่มีอ่ะ
ไม่ไม่มีวะ
ไม่หาแล้วกลับบ้านดีกว่า
อย่าไปดูเต้นสุดท้าย
ไหนอ่ะ เอ๊ะทำไมเต็นท์นี้มันแปลกๆอ่ะ มันถูกปิดอยู่